ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 24 ชั่วโมงใน King Legacy กันอีกแล้วเหรอ เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เลเวล1จะเป็นยังไง ไปดู เริ่มต้นคลิปมา ผมก็เห็นไอ้หนุ่มคนนี้มันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้โอ้ย มีคนใช้ผลแมกมาด้วย ว่าแต่ผมอยากได้ผลแมกมาเนี่ย ผมไม่ได้เล่น King Legacy มานาน โอ้ ของเปลี่ยนไปเยอะเลย ผมว่าจะหาไอ้ตัวสุ่มผลสักหน่อยอะนะว่าตัวสุ่มผลมาอยู่ไหน ได้ข่าวว่ามันไม่ใช่ gem ในการสุ่มเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมจะกดออกแต่มันก็กดออกยากมากเลย เฮ้ย เกมกวนว่ะ ไม่ซื้อเลยมันเนี่ย ไม่ซื้อแล้วนะไอตัวเนี้ย ผมก็ทำการ นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่มันตัวสุ่มผลหรือเปล่านะ โอ้ ผมจะต้องใช้กุญแจในการสุ่มสินะ ซึ่งกุญแจต้องใช้เงินในการสุ่ม ซึ่งเงินตอนนี้ผมยังไม่มี แล้วเราต้องไม่รู้สุ่มได้เนี่ย โอกาสได้ epic 1%เลยเหรอ โอ้ อ๋อ ต้องใช้กุญแจที่เยอะขึ้นถึงผมจะมีโอกาสได้ผลดีขึ้น ถือว่าก็ดีอะนะ แต่ NPC นี่มันก็กวนจริงว่ะ แต่ตัวนี่ ผมว่าตอนนี้ผมน่าจะไปฟาร์มแล้วแหละ ตอนนี้ผมก็มีหมัดอยู่แค่หมัดนะ แล้วผมก็ไปรับ quest ครับ quest แรกที่ผมต้องการ ก็คือให้ไปจำกัดเว้ยจำกัด ให้เราไปกำจัดพวกทหาร ให้เราไปกำจัด soldier นั่นแหละ มันให้เราไปกำจัดแค่4ตัวเอง ถือว่าง่าย ผมก็มาต่อยกับไอ้พวกนี้ เหมือนไอ้พวกนี้มันก็ตีแรงอยู่นะ แต่ผมก็พอสู้ได้เพราะผมโหดยังไงล่ะ แล้วผมก็ตาย ไม่เป็นไร ผมจะกลับไปแค่ไอ้นี่ เฮ้ยลุงทำไมหรอ อ๋อลุงต้องการจะขายปลาผมไม่ซื้อหรอกนะลุงไม่เอา แล้วผมก็โดนไอ้นี่ต่อยอีกแล้ว อะไรของมันวะเนี่ย ผมก็ทำการต่อยมันต่อไป แล้วผมก็เวลขึ้น โอ้เวลขึ้นเยอะมาก โอ้โอ้โอ้ โอ้ฟาร์มง่ายมากเลย เวลต่อไปต้องใช้เวลเท่าไหร่ถึงจะไปได้นะ เวล10ผมก็ทำการ quest ต่อไปไอ้นี่ก็อย่ายุ่งได้ไหมเนี่ย พอผมมาถึง ผมก็ทำการอัพ stat ก่อน stat ที่ผมจะอัพตอนนี้มีแค่พอ27เอง ผมก็จะอัพ ดาบ อ้าวเฮ้ยมันอัพไม่ได้ อ๋อ ผมต้องอัพเลือด อัพดาบ ผมว่าจะอัพดาบอะนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีดาบช่างมันก่อนก็ได้ โอเคไม่เป็นไร อัพดาบไปก่อนก็ได้ ยังไงผมต้องใช้ดาบ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วอ๋อไม่ใช่ตัวนี้ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้ว ผมก็มาต่อยมันครับ ปุ๊บ นี่นี่นี่ โอ้ตีแรงมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวตอนนี้เลือดผมเริ่มเยอะแล้ว ผมทำการต่อยมันได้ชิวๆเลยครับ ผมต้องการฆ่ามันไปแบบรัวๆปึ๊บ มันมาตีแรงจังวะเนี่ย ฟาร์มไปไม่นานเวลผมก็ขึ้นรัวๆตอนนี้ผมก็เวล18แล้วฟาร์มเร็วมากเลยเกมนี้ไม่เหมือน Blox Fruits Blox Fruits ฟาร์มตั้งนานพอผมมา โอ้ผมสามารถรับ quest ใหม่ได้ยังยังไม่ได้ผมว่าผมกลับไปฟาร์ม quest เดิมง่ายกว่าเยอะเลยเพราะว่ามันตีผมยากแล้วตอนนี้เพราะผมเลือดเยอะยังไงล่ะนี่ผมฟาร์มแค่นี้โคตรชิล ทุกคนถ้าได้เสียงกดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ เสียงมันดัง ไม่งั้นไม่มี sound effect อะ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วมันได้เงินด้วยใช่ไหมแค่200เองเหรอโคตรน้อยเลย ผมนั้นก็ทำการมาอัพ stat ก่อนไม่ได้อัพเลยตอนนี้ อัพ ผมทำการอัพเลือดอัพนี่แล้วก็อัพนี่แล้วมันอัพอะไรล่ะ มาผมพร้อมแล้ว ผมต้องการมาต่อยกับมันครับเดี๋ยวทำไมมันตีง่ายขึ้นวะผมทำการรีบมาต่อยมันทันทีแต่ว่ามันตีแรงอยู่นะมันเหมือนจะเป็น Smoker นี่แล้วผมก็ฆ่ามันครับไปแกต้องตายแกต้องตาย Smoker ฟึบตี อ้าว แกทำฉันตะอ้าวหาย นี่ผมต้องการมาฆ่ามันครับ easy มากๆ ผมเวล27แล้วโคตรเร็วหลังจากนั้นผมก็มาอัพผมว่าอัพดาบก็ดีนะ ปึ๊บ ผมก็ทำการมาฆ่าต่อไป นี่ครับผมได้เวลามาฟาร์มต่อแล้ว นี่มา Smoker ผมต้องการมันฆ่ามันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฟึบฟึบฟึบ เฮ้ยตายยายตายผมก็ฆ่ามันได้สำเร็จอีกรอบหนึ่งผมว่าตอนนี้เนี่ยผม มันผมจะได้อะไรอย่างหนึ่งมันคือดาบ yes ผมได้ใช้ดาบสักทีผมก็ต้องการมาอัพดาบเลยแล้วกันโอเคผมพร้อมแล้วมาดูดาบกันว่าผมแรงไหม ดาบมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตอนนี้ผมก็ฟาร์มต่อไปครับผมต้องการฆ่า Smoker ไปเรื่อยๆแล้วมันไม่เขียน smoking วะ โอเค ฟึบ อ้าวไม่โดน ฟึบผมต้องการใช้ดาบฟันมันต่อไปเหมือนดาบจะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่แต่ว่า skill มันพอได้อยู่นะ skill มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นและผมก็ใช้หมัดรวบไปด้วยครับ นี่ใช้หมัดไปด้วย แน่60ตายอีกแล้ว ฟาร์มได้ไม่นานก็ได้เวลาเปลี่ยน quest แล้วเนี่ยโอ้ได้เวลาเปลี่ยน quest เร็วมากผมฟาร์มไม่นานมากตอนนี้ผมก็ได้เวลามาฆ่าบอสเมื่อกี้ผมก็ลาดอ้าวลาดไม่สำเร็จ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ ผมไม่ทำการใช้ดาบจะลาดมันมาเกิดมา อ้าวมันไม่เกิดวะ แล้วผมก็ทำการใช้ดาบครับ เร็วมาก ซึ่งผมอยากได้คาตานะมาก แต่ราคามันแพงไปหน่อย ผมก็เลยต้องกลับมาฟาร์มต่อ เอาแล้ว quest ไปอยู่ไหนวะนะ โอ้โคตรไกล เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ดาบทาชิเบตโว้ตอนนี้ผมก็มีดาบใช้เป็นดาบใหม่ น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมอีก นี่ดาบที่บอสตัวนี้ใช้ผมจะใช้ดาบตัวนี้ไปจัดการบอส นี่3 2นี่ดาบโคตรแรง ดาบแรงกว่าดาบนี้เยอะเลย โอ้มันแรงขนาดนี้วะเนี่ย ผมชอบดาบนี้มาก ผมว่าผมฟาร์มเร็วขึ้นอย่างมากๆเลยแหละ แต่ว่าปัญหาคือ quest มันอยู่ไกลยังไงล่ะ อ้าวเฮ้ย มันผมไม่ได้เวล วัด มันผมเริ่มฟาร์มช้าแล้ว โอ้ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ย ผมควรจะไปไหนหรือเปล่า เพราะเกาะต่อไปมันไปทางไหนวะ ลืม มันมีลูกศรด้วยเหรอเกมนี้ผมลืมอะ อ้าวลูกศรกดทางไหนวะเนี่ย ตรงท่าเรือก็มันมีแผนที่ ผมว่ามันกวนมากเลยเกม ปุ๊บได้เวลาไปละ ซื้อเรือก่อน ทำไมเรือมันราคาแพงจังวะเนี่ย นี่เอาเรือราคา100ก็พอ เรือก็กวน ไกลเกินละ นี่ เอาตรงนี้เหรอ เกาะต่อไปที่ผมจะไปไม่รู้มันคือเกาะอะไร เอาเฮ้ยมันไม่ใช่เกาะนี้เหรอที่ผมควรจะมา แล้วเกาะไหนวะ ในสุดผมก็เห็น อ้าว มันกดเข็มที่ตรงนี้เหรอวะ เขินเลย เรือมันก็ไม่ได้แย่เลยเนี่ย โอ้เร็วเหมือนกัน เนี่ยผมถึงเกาะนี้แล้ว quest ด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยถ้าเรากดตรงด้านซ้ายมือเป็นการทำ quest ต่อไม่ต้องไปหา quest แล้ว ผมเพิ่งรู้ โอ้เกมนี้อัปเดตไปเยอะมาก ดีแฮะ ปุ๊บนี่ ผมก็ฆ่ามันต่อไปครับ easy ถึงว่าเลือดจะเยอะไปเยอะก็ตาม แต่ก่อนผมจำได้ว่าผลเงามันโกงมาก เดี๋ยวนี้มันไม่โกงแล้วเหรอ เป็นผลที่ปกติแล้ว อยากได้ผลเงา อ้าว มันก็บอกให้ผมไปฆ่าบาร์บี้ เฮ้ยบาร์บี้ มันบอกให้ผมไปฆ่าบาร์กี้ ผมก็ทำการจัดให้มันเลยครับ จัดไปเลย จัดไป จัดไป นี่ นี่ ฟึบ แล้วผมก็ตาย จบ มาผมไม่ยอม นี่แน่ โอ้เวลขึ้นรัวๆเลยฟาร์มโคตรดี มาต่อ ผมฟาร์มไปเรื่อยๆจนผมถึงเลเวล100ผมก็ได้เวลาไปเกาะถัดไปแล้วแหละ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินสุ่มผลเลย นี่มาที่ไหนเนี่ย โอ้ น่ากลัวแท้ ผมว่าตอนนี้ผมได้เวลาไปเกาะต่อไปจริงๆแล้วแหละผมต้องการกดลูกศรครับ มันบอกให้ผมไปทางนี้ โอเคครับ ผลดาบนี่ เอ้ย ผลดาบเฉย ดาบนี่มันก็คือของโคตรดีเลยแหละ เรียกได้เลยนะ เพราะมันแรงจริงๆ เฮ้ย ผมลืมเอา stat ว่ะ ผมทำการมาอัพ stat ครับ โอ้ stat ไม่ได้อัพมาเยอะมาก ดองมาเยอะจัด ผมทำการมาอัพดาบรัวๆย่า จะบอกว่าตรงนี้มันฟาร์มยากกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะ เพราะว่าตัวพวกนี้เนี่ย มันแรงกว่าเดิมอีก อ้าว ตาย ผมฟาร์มไม่นานก็ได้เวลาย้าย quest แล้วให้ผมไปตีกัปตันสินะ มันเป็นบอส โอเค น่าจะฟาร์มง่ายขึ้นมั้ง พอผมขึ้นมาได้เวลาฟาร์มแล้วแหละ นี่ อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้หรอ อ้า ตาย เออ แล้วผมก็เจอครับ ไอ้บอสตัวนี้สินะ ผมก็จะฆ่า ไม่แล้วผมก็ทำการฆ่ามัน และไคโดมาจากไหนวะเนี่ย เมื่อกี้มันผมเจอไคโดเฉยเลย โอ้ แกใช้ผลมังกรเหรอเพื่อน เอาวะ แรงชิบหาย ตอนนี้ผมเริ่มฟาร์มไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่ามันเริ่มยากแล้ว โอ้ยไอ้นี่ไคโดนี่มันจะอะไรนักหนาผมต้องการอัพ melee บ้าง เพื่อ energy จะได้เยอะขึ้น แล้วผมก็อัพเลือดไปอีก โอเคพร้อม ผมพร้อมลุยแล้ว แล้วผมก็ฆ่ามันอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง damage ไอ้ดาบนี้มันก็แรงแหละ แต่แค่เลือดผมน้อยไปหน่อย และตอนนี้ผมก็ฟาร์มถึงเลเวล150 ผมก็ได้เวลาย้าย quest แล้วสินะ อ้าว มันย้ายตั้งนานแล้วนี่หว่า อ้าว มา quest ต่อไปเป็นบอสอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ EXP ให้เยอะกว่าเดิม อยู่ไหนวะเนี่ย แล้วผมก็เจอมันจนได้ แล้วผมก็ทำการฆ่ามันไม่ยั้ง แล้วอะไรเสียงอะไรหน้าบ้านวะเนี่ย แล้วสุดท้ายผมก็ฆ่ามันได้ เป็นไงล่ะไอ้น้องพี่โหดปะล่ะ มันผมจะซื้อได้แค่อันเดียวสินะ โอ้โห แพงมากกุญแจ แล้วผมมาทำการกดเปิด นี่ เปิดแล้ว ผลอะไรมาดูกัน ผลอะไร ผมก็เอาหมดละ เดี๋ยวนะ ผมได้ผลพาวพาวผลลูกเท้าหมีใช่ไหม ผลลูกเท้าหมี นี่ ผมทำการเปิด skill แรก อย่างเท่ แต่ว่าผมไม่ได้อัพ Blox Fruits เลยดิ อ้าว จบเลย จบเลยแหละ ผมลืมอัพ Blox Fruits อะ ตอนนี้ผมกำลังกดเข้าเกมมาใหม่ ความจริงผมก็อยากได้ดาบโยรุนะ แต่มันแพงเกินที่ผมจะรับไหว ไม่เป็นไร ผมได้เวลามาครับ มาใส่โค้ดเพราะผมไปเอาโค้ดมายังไงล่ะ โค้ดอยู่ทางไหนวะ ผมว่าตอนนี้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะยากเกินนะ ไม่รู้ทำไมเกมมันยากขนาดนี้ มันจะต้อง30 วันก่อนถึงจะใส่โค้ดได้ แม่งเกมก็ใจร้ายเกิน ไม่เหมือน Blox Fruits Blox Fruits ใจร้ายอยู่นะ พอผมมา ผมเริ่มการมาฟาร์ม อ้าว ไม่ถึง ได้ฆ่ามัน ฆ่ามัน ผมว่าอยากลองมากเลยครับ ว่าผลนี้มันแรงหรือเปล่าลูก มา ผมอยากลองใช้ผลนี้บ้าง กด Z นี่ เอาเฮ้ย ผลผมอะ เดี๋ยวนะมันผมเจออะไรอะ โอ้ย ผมได้ขวาน อู้ขวานเหรอเนี่ย อยากลองมากเลยจะดีไหม ผมอยากลอง มันเป็นอาวุธที่ไอ้นั่นใช้ ฮะ เบากว่าดาบที่ผมใช้เยอะเลยอะอะไรวะเนี่ย ปรากฏว่าดาบทาชิเบตเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยเออใช้ดาบเนี่ยดีแล้ว ผมต้องการกลับมารับ quest เหมือนเดิมครับ ไม่รู้ ผมเมื่อไหร่จะย้ายเกาะได้นะ ผมเมื่อไหร่จะย้ายเกาะได้ก็ไม่รู้ ผมต้องการฆ่าครับ ไปปุ๊บนี่ ฆ่ามั่งฆ่ามันปุ๊บ เฮ้ย อะไร drop อะเอามัน drop ซ้อนเลยเหรอเนี่ยเฮ้ย ผมมีเครื่องประดับแล้ว มันเหมือนจะเป็นเครื่องประดับเลยบางอย่าง โอ้ เพิ่มความแรงของดาบ 3%ผมว่าผมใช้ดาบไปเดียวนะ ใน วนว่าตอนนี้ผมได้เวลาไปเกาะต่อไปแล้ว ผมต้องการ up stat ผลบ้างดีกว่า ได้เวลาไปเกาะต่อไปแล้วแหละ ไปเลย เฮ้ย ติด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  ตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เลเวล 393 และ EP ที่ 1 ของ King Legacy ก็จบเพียงเท่านี้ เป็นไงล่ะครับ ใครชอบบ้างก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ EP ต่อไป และวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกัน EP หน้าเด้อ